ไปพูดอะไรอ่ะ
พูดอะไรก็ได้เหมือนดงเหมือนเดิมอะไรก็ว่าไป
ไปเลย
มันยากตรงไหน มา
โอ้ย
จะตีลังกามาก็ได้จะอะไรก็ได้
โอ้ย แสดงว่าก็เลือกแล้วกันฝั่งนู้น
ครับก็ อยากจะขอความรักจาก ทุกๆคนนะที่นี้นะครับว่า ไปเนี่ยก็ จริงๆแล้วเป็นก็เป็นคนสบายๆก็ สามารถให้ สามารถมอบความรักให้ทุกคนได้ทุกวันนะครับก็
โอ้ย
รับประกันได้เลยครับว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังจะจะดูแล ทุกๆทุกๆอย่าง ที่สามารถหาให้ได้ก็จะสามารถ ทำทุกอย่างครับ โปรดพิจารณาด้วยนะครับ
โอเคถอยลงมาครับ ยืนยืนนะ อ่ะจะมีใครตัดสินใจเลือกไหมครับผมให้เวลาห้าวินาทีจากความจริงใจของหนุ่มใต้คนนี้นะครับ ห้า สี่ สามถ้าเลือกถูกมีรางวัลให้ด้วยสอง หนึ่งเชิญครับ ใครจะรับลุกขึ้นยืนครับ
อ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ย
อ่า ลงดิ
อ่ะเป็นเนสนะครับ ขอเชิญไบรท์มอบดอกไม้ให้กับเนสครับเพราะเนสเขายืนขึ้นแปลว่าเขารับดอกไม้ของคุณแล้วฮะ
โอ้ยพระเจ้าจอร์จ ขอความรักยังไงวะ
เอาละครับ และ